สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Incident in a Ghostland เป็นเรื่องราวของพี่น้องสองสาวกับแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ได้ย้ายมาอยู่ในบ้านชนบทที่ห่างไกล ที่ญาติห่างๆได้ทิ้งไว้ให้ แต่ว่าค่ำคืนแรกที่มาถึง พวกเธอก็ถูกคนแปลกหน้าบุกเข้ามาทำร้าย แต่ว่าก็รอดมาได้อย่างสาหัส ผ่านไปหลายปีเบธคนน้องก็ประสบความสำเร็จในการเป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญ และก็จำเป็นต้องเดินทางกลับบ้าน ที่เป็นต้นกำเนิดของฝันร้าย ซึ่งแม่กับวีราเนี่ยก็ยังคงอาศัยอยู่ที่นั่น และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นมาที่พอลีน แม่เลี้ยงเดี่ยวของลูกสาวสองคนก็คือเบธลูกสาวคนเล็ก ที่มีความฝันในการอยากจะเป็นนักเขียนชื่อดังเหมือนกับเลิฟคราฟไอดอลของเธอ และก็เวราลูกสาวคนโต ทั้งครอบครัวตัดสินใจในการย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านชนบทหลังหนึ่ง ที่ได้รับเป็นมรดกจากป้าของเบธและก็เวราที่ตายไป ก่อนจะไปถึงเป้าหมาย ระหว่างทางพวกเธอเนี่ยก็แวะซื้อของที่มินิมาร์ทและก็ได้เจอกับรถบรรทุกคล้ายกับรถขายขนมคันหนึ่ง ทั้งตัวรถและคนขับนั้นก็มีท่าทีแปลกๆจนกระทั่งพวกเธอทั้ง3คนนะมาถึงที่บ้านของป้า บ้านหลังนี้ดูเงียบสงบและก็แปลกตา และก็เต็มไปด้วยของตกแต่งโบราณให้ความรู้สึกขนลุกตั้งแต่แรกเห็น การย้ายเข้ามาในครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของพวกเธอ แม่เบธจะตื่นเต้นเกี่ยวกับการเขียนนิยายที่เธอใฝ่ฝัน และวีราที่ดูเหมือนจะไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ วีราเนี่ยก็บอกกับแม่ว่าน้องสาวของเธออยู่แต่ในโลกของจินตนาการมากเกินไป ส่วนคนที่เป็นแม่อย่างพอลลินน่ะก็ทำได้แค่ขอให้ลูกๆเนี่ยเข้าใจกัน ถึงแม้ว่าลูกสาวทั้งสองคนจะมีนิสัย และก็ความฝันที่ต่างกันก็ตาม ความขัดแย้งเล็กน้อยในครอบครัว ก็เลยเริ่มต้นขึ้นทันทีที่พวกเธอเนี่ยเข้ามาที่บ้านหลังนี้ ตกกลางคืนเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หลังจากการเดินทางอันยาวนาน ทุกคนต่างก็เข้านอนด้วยความเหนื่อยล้า แต่ท่ามกลางความเงียบสงัดของชนบท เสียงรถบรรทุกเก่าที่จอดลงหน้าบ้านก็ทำลายความเงียบ เสียงเคาะประตูเนี่ยดังขึ้นทำให้พอลีนเนี่ยรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลทันใดนั้นบ้านทั้งหลังก็ตกในความโกลาหล ผู้บุกรุกสองคนเนี่ยเข้ามาด้วยความรุนแรง ชายร่างใหญ่ที่มีพละกำลังเหนือมนุษย์ มันตัวใหญ่มากเหมือนกับนักเพาะกายเล่นกล้าม และมันก็เกินแรงที่ผู้หญิงเนี่ยจะต้านทานไหว พร้อมกับสาวชุดดำอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีอาการทางจิต พวกเขาไม่ได้มาเพียงเพื่อจะขโมยของ แต่ว่าตั้งใจจะมาทรมานทุกคนในบ้านหลังนี้อย่างโหดเหี้ยม โดยการพุ่งเข้ามาทำร้ายทุกคนอย่างไม่ทันตั้งตัว มันพุ่งเข้ามาทำร้าย3คน พอลินก็พยายามจะปกป้องลูกสาว แต่ว่าสถานการณ์กลับเลวร้ายลง เบสซึ่งเธอแอบอยู่ในห้องนั้นก็พยายามจะเก็บเสียงและก็ตัวสั่นด้วยความกลัว หลังจากนั้นความวุ่นวายภายในบ้านนั้นก็ดำเนินต่อไป พอลินเธอสู้สุดชีวิต เธอคว้าสิ่งของที่อยู่ใกล้มือมาเป็นอาวุธ แม้จะดูเหมือนกับว่าไม่มีทางชนะได้ แต่ความรักและก็ความเป็นแม่ผลักให้เธอต้องสู้สุดกำลัง และสุดท้ายพอลินก็สามารถสังหารผู้บุกรุกได้ ชายร่างใหญ่ถูกแทงด้วยเศษแก้วที่เธอหาได้ในครัว ส่วนหญิงสาวชุดดำนั้นก็ถูกโจมตีและก็สลบ เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นเปลี่ยนชีวิตของพวกเธอไปตลอดกาล เป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่ทั้งเบธและก็วีราน่ะกลัวมากๆ และก็ทิ้งร่องรอยที่ไม่มีทางจะลบเลือนไว้ในจิตใจของพวกเธอตลอดไป เวลาผ่านไปหลายปี เบธก็ยังฝันถึงเรื่องราวในอดีต ในวันนั้นที่ครอบครัวของเธอต้องต่อสู้กับชายร่างใหญ่และก็หญิงชุดดำ มันคือฝันร้ายที่เธอน่ะฝันประจำ และก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความกลัว แต่ว่าตอนนี้เบธน่ะเติบโตขึ้นมาเป็นนักเขียนนิยายสยองขวัญที่ประสบความสำเร็จ ชื่อเสียงของเธอเนี่ยเกิดจากการเขียนเรื่องราวที่สะท้อนถึงเหตุการณ์ที่โหดร้ายในอดีต เบธเนี่ยก็แต่งงานและก็ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ที่ห่างไกลจากบ้านเก่า เธอดูเหมือนจะก้าวข้ามอดีตมาได้ แต่ว่าก็ยังฝันร้ายอยู่ดี จนกระทั่งวันหนึ่งเบธน่ะได้รับโทรศัพท์จากวีราพี่สาวของเธอวีราเนี่ยก็ยังคงอาศัยที่บ้านหลังเก่าหลังนั้นและก็ดูเหมือนจะไม่สามารถลืมเหตุการณ์ในอดีตได้วีราน่ะบอกกับเบธว่าต้องการจะให้เบธมาช่วยเธอหน่อยเธออยากจะออกจากที่นี่ตอนแรกเบธเนี่ยกำลังเลเพราะว่าเธอไม่อยากจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ตัดสินใจกลับไปเพื่อจะไปเยี่ยมครอบครัวที่เธอน่ะทิ้งไว้เบื้องหลังแถมแม่กับพี่สาวของเธอเนี่ยก็อยู่ที่นั่นด้วยการเดินทางกลับบ้านครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะพาเธอน่ะไปสู่สถานที่แห่งความทรงจำที่เลวร้ายแต่ก็ยังทำให้เธอเผชิญกับความจริงบางอย่างที่เธอนั้นไม่เคยคิดมาก่อนเมื่อเธอมาถึงบ้านเธอก็พบว่าเวร่าน่ะอยู่ในสภาพที่น่าเป็นห่วงเธอดูเหมือนคนเสียสติเธอชอบพูดคนเดียวแล้วก็มักจ้องไปที่มุมห้องเหมือนกำลังเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครน่ะเห็นพอลินก็พยายามจะอธิบายว่าวีร่าน่ะถูกหลอกหลอนจากเหตุการณ์ในอดีตและเบธก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ผิดปกติในบ้านหลังนี้เสียงแปลกๆที่ดังขึ้นในยามค่ำคืนและเงามืดที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตสุดท้ายแล้วเบธเนี่ยก็เริ่มสงสัยในสิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดว่าเธอได้หลบหนีจากฝันร้ายมาแล้วหรือว่าเธอไม่เคยหลุดพ้นจากมันตั้งแต่แรกหลังจากกลับมาอยู่ที่บ้านเบธเนี่ยก็เริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ยังแฝงตัวในทุกมุมของบ้านเสียงกรีดร้องและก็การเคลื่อนไหวที่ไม่สามารถจะอธิบายได้เริ่มปรากฏขึ้นบ่อยครั้งจนเธอเนี่ยแทบแยกไม่ออกระหว่างความจริงและก็ภาพหลอนวีราซึ่งเคยเป็นพี่สาวที่เข้มแข็งตอนนี้กลายเป็นคนที่มีจิตใจที่แตกสลายกลายเป็นคนที่เสียสติจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าปีศาจที่ยังคงอยู่ในบ้านและจับพวกเธอน่ะขังไว้เบธพยายามจะค้นหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ยิ่งเธอเนี่ยค้นลึกไปเท่าไหร่เธอเนี่ยก็ยิ่งพบกับความจริงที่น่าสะพรึงกลัวบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่สถานที่เหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นแต่กลายเป็นกรงขังที่เธอและก็วีราน่ะไม่สามารถจะหลบหนีไปไหนได้เหตุการณ์ในอดีตที่เธอเนี่ยเคยเชื่อว่าจบลงแล้วแต่ว่าที่จริงแล้วความโหดร้ายมันยังคงอยู่ตลอดเวลาในขณะที่เบธเนี่ยพยายามจะดิ้นรนหาคำตอบว่าทำไมเรื่องเลวร้ายและก็ภาพหลอนพวกนี้เนี่ยไม่หายไปจากครอบครัวของเธอสักทีเธอเนี่ยก็เริ่มพบว่าชีวิตที่เธอกำลังอยู่ตอนนี้น่ะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่จิตใจของเธอน่ะสร้างขึ้นมาเพื่อหลีกหนีความจริงต้องบอกว่าที่จริงแล้วเหตุการณ์ชายร่างใหญ่และก็ผู้หญิงชุดดำบุกรุกที่บ้านของเธอนั้นไม่ได้จบสวยสองคนนั้นน่ะยังไม่ตายแต่พอลินแม่ของเธอนั้นถูกพวกมันน่ะฆ่าตายไปแล้วและเวลาก็ผ่านไปหลายปีจนเธอโตเป็นสาวเธอและก็วีด้าเนี่ยก็ยังคงถูกจับขังไว้และมันทั้งสองคนเนี่ยก็ยังควบคุมตัวเธอเพื่อจะไม่ให้พวกเธอเนี่ยออกไปไหนได้อีกตั้งแต่วันนั้นชายร่างใหญ่มันก็ยังทรมานพวกเธออยู่ส่วนหญิงชุดดำคนนั้นก็ไม่ใช่หญิงจริงๆแต่มันคือสาวประเภท2ที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงสรุปได้ว่าสิ่งที่ไม่เป็นอยู่ไม่ว่าเธอจะเป็นนักเขียนชื่อดังมีครอบครัวมาที่อบอุ่นกับสามีและก็ลูกล้วนแต่เป็นภาพในจินตนาการของเธอที่เธอน่ะสร้างขึ้นมาในหัวเพื่อหลีกหนีความจริงที่โหดร้ายพวกเธอทั้งสองคนยังคงอยู่ที่นี่ด้วยความทรมานซึ่งวีราเธอเนี่ยก็รู้ว่าน้องสาวน่ะเป็นอะไรซึ่งจิตใจเนี่ยก็ยังยึดมั่นในความจริงอยู่วีราเนี่ยก็เลยพยายามจะปลุกเบธให้ตื่นขึ้นจากภาพลวงตาเธอเตือนน้องสาวว่าพวกเธอยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้นและก็ถูกทรมานอย่างต่อเนื่องเบธต้องตื่นจากภาพในความคิดของเธอได้แล้วเบธรู้สึกถึงความที่ไม่ปกติที่เธอไม่สามารถจะปฏิเสธได้เช่นเสียงหัวเราะอันน่ากลัวของฆาตกรและก็ความทรมานที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าการเผชิญหน้ากับความจริงเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับเธอเธอต้องต่อสู้กับจิตใจของเธอและก็ภาพลวงตาที่น่ากลัวที่สุดและสุดท้ายเบธเนี่ยก็ยอมรับว่าชีวิตที่อยู่ในจินตนาการของเธอน่ะเป็นเพียงแค่กำแพงที่เธอสร้างขึ้นมาเพื่อจะปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดและตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงแล้ว การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายก็เลยเริ่มต้นขึ้นเมื่อวีรานะบอกกับเบธว่าเธอพบวิธีจะสู้กับปีศาจที่คอยหลอกหลอนพวกเธอได้แล้วนั่นก็คือการร่วมมือกันเผชิญหน้ากับชายร่างใหญ่และก็หญิงชุดดำคนนี้พวกมันเริ่มทรมานทั้งร่างกายและก็จิตใจของพวกเธอเริ่มทำเหมือนกับพวกเธอเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาของเล่นจากนั้นพวกเธอเนี่ยก็รวมกันวางแผนเพื่อจะหลบหนีออกจากบ้านเบธและก็วีราอาศัยจังหวะสำคัญรีบหนีออกจากบ้านหลังนี้เธอนั้นวิ่งออกไปข้างนอกด้วยกันและก็มีโอกาสได้เห็นดวงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งพวกเธอรอดจากความทรมานที่โหดร้ายนี้และโชคดีไปกว่านั้นพวกเธอเนี่ยก็เจอกับรถตำรวจที่ผ่านมาก็จะมีตำรวจชายหญิงสองคนเดินเข้ามาช่วยทั้งสองคนก็ไม่กล้าจะให้ตำรวจชายน่ะช่วยเพราะว่ายังอยู่ในอาการหวาดกลัวผู้ชายอยู่ตำรวจหญิงก็เลยต้องมาคุยแทนแต่ก็ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะได้รับความช่วยเหลือหญิงชุดดำก็ถือปืนตรงเข้ามาก่อนและมันก็จัดการตำรวจทั้งสองคนจนตายไปต่อหน้าต่อตาและก็ทำให้ความทรมานกลับมาสู่ในจิตใจของพวกเธออีกครั้งหนึ่งมันจับตัววีรานั้นขึ้นรถไปตามเดิมคราวนี้สองพี่น้องนั้นก็ถูกซ้อมและก็ทรมานร่างกายครั้งใหญ่จนทำให้วีรานั้นกลับมาเสียสติอีกครั้งหนึ่งและก็แน่นอนว่าตอนนี้เบธเธอได้ปิดรับความจริงไปแล้วเธอไปอยู่ในโลกจินตนาการของเธออีกครั้งหนึ่งและก็ในครั้งนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามและก็สดใสกว่าเดิมมันคือภาพที่เธออยู่ในงานเลี้ยงงานหนึ่งเป็นงานแสดงผลงานของเธอที่มีคนมาแสดงความยินดีมากมายทั้งสามีและก็ลูกของเธอรวมไปถึงเลิฟคราฟนักเขียนชื่อดังของเธอด้วยมันคือสิ่งที่เธอน่ะวาดฝันเอาไว้และก็มีความสุขมากๆตอนนี้แต่ความสุขของเธอก็มีบางสิ่งบางอย่างนำมารบกวนเมื่อเธอได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือที่ประตูบ้านหนึ่งเธอเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆและก็พบว่ามันเป็นเสียงของวีราวีราเนี่ยกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากเบธอยู่ในโลกของความจริงหลังประตูนั้นเบธเนี่ยก็ชั่งใจแล้วว่าจะยอมเปิดประตูนั้นดีไหมเพื่อจะกลับไปช่วยพี่สาวหรือว่าจะขังตัวเองในโลกแห่งนี้ต่อไปเรื่อยๆและภาพของพอลลีนแม่ของเธอก็ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าพอลลีนเนี่ยก็บอกกับเบธว่าให้เธออยู่ในโลกแห่งนี้น่าจะดีกว่าเพราะโลกความจริงนั้นมันเกินจะรับไหวแต่ว่ากลับกันโลกในนี้เนี่ยมันทำให้เธอมีความสุขแต่เบธเนี่ยก็ไม่รู้สึกแบบนั้นโดยสายใยของความเป็นพี่น้องทำให้เธอเนี่ยกลับไปช่วยพี่สาวเมื่อเธอหลุดมาโลกความจริงได้เธอก็พบว่าเธอกลับมาอยู่ที่บ้านหลังเดิมที่สุดแสนจะทรมานและในตอนนี้เธอกำลังถูกชายร่างใหญ่คนนี้ลากเธอไปมาแล้วก็พาเธอไปบีบคอแต่ก็มีบางอย่างนำมาขัดจังหวะเอาไว้นั่นก็คือตุ๊กตาจากตู้กระจกที่เคยโผล่หน้ามาและวันนี้มันก็โผล่มาอีกครั้งหนึ่งจนทำให้ชายร่างใหญ่น่ะสงสัยก็เลยเอามือออกจากตัวเบธทำให้เธอมีโอกาสแล้วก็วิ่งออกมาหาวีราซึ่งในตอนนี้วีราเนี่ยกำลังจะโดนฆ่าเหมือนกันจากหญิงชุดดำจนกระทั่งเบธน่ะรู้สึกทนไม่ไหวกับความจริงนี้ต่อไปเมื่อโตขึ้นจิตใจของเธอนั้นก็แข็งแกร่งกว่าเดิมก่อนจะพูดออกไปว่ามันทำร้ายพี่สาวแม่และก็ครอบครัวของเธอได้ยังไงจนกระทั่งการต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือดเบธเนี่ยก็ใช้กำลังทั้งหมดที่มีในการต่อสู้กับพวกมันแบบไม่คิดชีวิตเรียกได้ว่ากัดไม่ปล่อยแต่แล้วพวกเธอเนี่ยก็โชคดีเพราะว่าเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้นเป็นเสียงปืนจากตำรวจซึ่งก็เป็นกำลังเสริมที่น่าจะตามมาหลังจากที่ตำรวจทั้งสองคนน่ะถูกฆ่าตายไปตำรวจเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเห็นสภาพของสองสาวอยู่ตรงหน้าแล้วก็เลยจัดการฆ่าพวกมันทั้งสองคนน่ะไปหลังจากนั้นเบธกับวีราก็ได้รับการช่วยเหลือจากบ้านหลังนั้นแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยก็ยังสะบักสะบอมและสภาพจิตใจเนี่ยก็ต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างหนักเบธรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยคิดถูกแล้วที่ออกมาจากโลกจินตนาการของตัวเองและก็สามารถต่อสู้จนพาพี่สาวน่ะรอดออกมาได้แต่จังหวะที่ทีมกู้ภัยเนี่ยกำลังช่วยเหลือพวกเธออยู่เธอก็เห็นวิญญาณของแม่เธอจากหน้าต่างชั้นบนของบ้านวิญญาณของแม่เธอเนี่ยได้ชี้ไปที่เครื่องพิมพ์ดีดเหมือนจะเป็นสัญญาณบอกกับเธอว่าไม่อยากจะให้เธอทิ้งความฝันของตัวเองที่อยากจะเป็นนักเขียนและในตอนสุดท้ายก็เป็นฉากที่เบธรักษาตัวอยู่คุณหมอก็เข้ามาตรวจสุขภาพของเธอและก็ชื่นชมว่าเบธน่ะเก่งมากที่สามารถเอาตัวรอดมาได้ คุณหมอก็คิดว่าเธอน่ะเป็นนักกีฬาแต่ว่าเธอก็บอกว่าไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นนักเขียนและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆนะครับคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็ลองมาคุยกันได้นะสำหรับผมนะครับเรื่องนี้มันจะมีพล็อตแบบว่าเงียบๆนิดหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้เลือดสาดขนาดนั้นไม่ได้โหดจนอยากจะร้องขอชีวิตนะครับแต่มันโหดในระดับที่ต้องกลืนน้ำลายเป็นระยะระยะอยู่เหมือนกันนะแถมตัวหนังนะครับก็ไม่ได้มีความเป็นปรัชญาจ๋าด้วยดูง่ายและก็มีความเป็นสยองขวัญ horror และก็มีความเป็นฮอลลีวูดมากขึ้นด้วยรวมๆนะครับหนังนะมันก็จะมาแนวโดนบุกเข้ามาที่บ้านแล้วก็ถูกเชือดมีความจิตป่วยสไตล์งาน psycho thriller นะครับและก็มีความหลอนแบบหนัง The Boys ผมว่าถ้าใครที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญเขย่าจิต masochist ซาดิสจำเลยรักชักกี้หรือคนที่ชื่นชอบ Mothers ของผู้กำกับคนนี้มาก่อนผมว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบอย่างแน่นอนแถมตัวหนังนะครับมันก็ยังบอกกับเราไปในๆว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตก็ตามขอแค่มีความกล้าและก็เผชิญหน้ากับมันสุดท้ายแล้วทุกๆอย่างจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนและสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.4 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 50% และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อใจพวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง